ค่ะนักเรียนคะครูมีคำถามนะคะแล้วครูมีรางวัลให้ด้วยนะคะข้อที่หนึ่งนะคะครูจะถามว่าเซลล์นะคะเซลล์คืออะไรอ่ะใครตอบได้นะคะมาหน้าห้องเลยนะคะ ทิติการนะคะทิติการค่ะ คำถามนะคะคำถามของครูก็คือเซลล์คืออะไรค่ะ
หน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตค่ะ
หน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตถูกไหมคะ อ่าถูกค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ารางวัลลูกอมนะคะ อ่าเก่งมากค่ะ อ่าข้อที่สองนะคะครูจะถามว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวและสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์นะคะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรใครจะตอบบ้างคะมีไหมเอ่ยอ่ามีนะคะอ่าเชิญหน้าห้องเลยค่ะ อ่าณัฐวัฒน์นะคะ อ่าตอบเลยค่ะ
สิ่งมีชีวิต เซลล์เดียวประกอบด้วยเซลล์ชนิดเดียว สิ่งมีชีวิตหลายเซลล์ประกอบด้วยเซลล์หลายชนิดครับ
ถูกไหมคะถูกไหมลูกอ่าถูกต้องค่ะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ อ่ารางวัลนะคะ อ่าลูกอมค่ะ อ่าสำหรับคำถาม